สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคุกกี้เนยสดกันนะคะ ใช้เนยสดหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ใช้ตะกร้อตีให้เนยสดแตกตัวกันนะคะ จากนั้นนะคะใส่น้ำเชื่อมลงไปหกสิบกรัมนะคะ ผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ใส่ไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟองนะคะ ตีให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นนะคะใส่แป้งสาลีลงไปหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ จากนั้นนะคะนำไปใส่ลงในถุงบีบนะคะ ถ้าใครไม่มีถุงบีบนะคะ อาจจะใช้พิมพ์กดหรือว่าใช้มือปั้นก็ได้นะคะ จากนั้นนะคะเตรียมกระดาษไขนะคะ แล้วบีบลงไปบนกระดาษไขเลยนะคะ อาจจะบีบไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่าเพิ่งฝึกได้ไม่นานนะคะ เราจะนำไปอบที่ไฟหนึ่งร้อยแปดสิบองศาเป็นเวลาสิบแปดนาทีนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ